กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่องนิวกูรูซ่านะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เจ้าวิกเตอร์เขียวของผม อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวท่อ นะครับ เป็นท่อลูกผสมนะ ครับ ท่อก็จะเป็น ท่อของ LBN นะครับ ปลายเป็นปลาย sjr นะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม ท่อลูกผสมนะ ก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับว่า ท่อลูกผสมจะ หวานจะเพาะแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเดินเบาก่อนนะครับ โอ้โห ลากหมอนไปแล้ว <laughs> เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้เลยครับผม ใสๆนะครับ เราจะมาลองฟังเสียงรอบดูกันหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ เสียงเพราะ ดังได้ใจเลยครับผม นะครับ ของท่อ sjr นะครับ นี่นะครับ จุกไทเทด้วยนะครับ นี่งานโอเคอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์ก็สวยดีนะครับ นี่เลยครับผม กับท่อ sjr นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ